กุยก็ยังมีความเชื่อกันเรื่องของผีประกรรมผีปู่ตาผีเสน่ห์อะไรอยู่ไหม
เชื่ออยู่ครับเชื่ออยู่ แต่พี่ปอบเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะทุกวันนี้มัน สงบแล้วไม่ค่อยจะมี
การที่บวงสรวงออกจับช้างก็ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ยากไม่ง่ายถ้าคนถนัดเคยทำเคยไปเคยมา
เครื่องเส้นที่ต้องเตรียมก็มีอะไรฮะ
ไก่
ไก่
หัวหมู
หัวหมู
มีตัวมีตัวกันหามีถึงคุ้มคายอะไร เขาเคยทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ผมเกิดที่สุรินทร์นะครับสุรินทร์คือเมืองช้างทุกคนก็ทราบนะ และทุกปีก็มีการจัดงานช้างแฟร์
ทำไมต้องถ่ายทอดวิชาควานช้างให้กับลูกหลาน
ไอ้การทำถ่ายทอดคนไหนที่เขาจะออกไปปฏิบัติคนคนนั้นก็จะได้ ได้รับถ่ายทอดเพราะว่า
พี่วิเชียรรายได้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
รายได้ไม่พอใช้อะครับ
ลำบาก
ลำบากมาก
รายได้ที่ได้มาก็ไหนจะเอาไปซื้ออาหารให้ช้าง
ครับอาหารช้าง
ทำไมพี่เชียรไม่เปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่นนะ
ปู่ย่าตายายนะครับอาชีพนี้ยึดอาชีพนี้